พูดถึงการสนับสนุนครับของทางเอ็มพันกับทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ ทางด้านเอ็มพาสปอร์ตก็สนับสนุนในเรื่องของ สนามฝึกซ้อม นะแล้วก็สถานที่พัก แล้วก็ เรื่องอาหาร แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับนะไม่ว่าจะเรื่องปัจจัยงบประมาณนะที่ไปแข่งขันแต่ละครั้งแต่ละครั้ง นะเราก็สนับสนุนเรื่อยๆกับน้องๆเขานะฮะ
อยากให้อาจารย์โสภณครับพูดถึงความสำเร็จครับของทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดครับที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับอันนี้เรา รู้สึกมีความสำเร็จมากทีเดียวนะครับ ไปสร้างชื่อเสียงให้กับนะประเทศไทย นะเรา จะเห็นได้ว่ามีการถ่ายทอดไปทั้งโลกนะฮะ ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยดังไป นะโดย นักฟุตบอลน้องๆซึ่งสายตาเขาพิการเนี่ยนะฮะแต่เขาสามารถที่จะสร้างชื่อเสียง ไม่ได้น้อยไปกว่าคนที่สายตาครบสมประกอบนะอันนี้เราขอชื่นชมแล้วก็เท่าที่ช่วยเหลือมาก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จและก็ ดีใจแทนคนไทยด้วยนะครับที่น้องๆเขาไปสร้างชื่อเสียงให้นะครับ อันนี้เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อไป นะในภายภาคหน้านะครับไปเรื่อยๆครับ
ฝากถึง คนที่ได้ชมครับได้เชียร์นักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับนี่ก็มีอยู่2ประเด็นครับประเด็นที่1ก็ ให้กำลังใจ นะกับน้องๆเขานะที่ไปแข่งขันนะส่งเชียร์ไปนะส่งให้กำลังใจไป สำหรับ ท่านใดนะฮะหน่วยงานใดที่มีความพร้อมในเรื่องงบประมาณนะก็สามารถที่จะมาสนับสนุนช่วยได้นะครับนอกจาก นักฟุตบอลคนตาบอดแล้วก็เป็นคนที่พิการด้านอื่นๆด้วยนะครับที่รอความช่วยเหลืออยู่ซึ่งเขาก็มีความพร้อมที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้เหมือนกันนะครับรอนะท่านทุกคนที่มีความพร้อมนะให้ช่วยเหลือใครมีปัจจัยนะฮะช่วยเหลือ นะในเงินทองได้ ก็น่าจะช่วยเข้าไปสนับสนุนโดยผ่านนะทางสมาคมนะแล้วก็ใครที่ช่วยเหลืออย่างนี้ไม่ได้ก็ให้กำลังใจนะครับนะน้องๆเขาขอกำลังใจเพื่อเป็นแรงนะในการไป สู้กับทีมชาติอื่นๆนะโดยที่น้องๆเขาไปเล่นแต่ละครั้งนี่นะฮะเขาจะบอกว่าเมื่อลงไปสนามแล้วนี่นะเขานึกถึงอย่างเดียวเขานึกอย่างเดียวคือนะประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทยต้องชนะ นะเขานึกถึงอย่างนี้เราก็ขอให้ ชาวไทยเราทุกๆคนนะครับโปรดให้กำลังใจกับน้องๆเขาด้วยครับ
และฝากถึงคนที่ด้อยโอกาสให้ยังไงเขาบ้างครับ
คนด้อยโอกาสก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับนะฮะมีโอกาส นะมีโอกาสแล้วก็ โดยเฉพาะนะฮะนักฟุตบอลคนตาบอดที่สนใจนะทางนี้ก็จะกำหนดจะแข่งลีกให้ นะแข่งลีกคือหมายความว่า แต่ละจังหวัดนะนักฟุตบอลแต่ละจังหวัดก็ส่งทีมมาแข่งขันกัน ปีเราจะจัดให้ครั้งหนึ่ง โดยวัตถุประสงค์เพื่อต้องการ ให้ คนที่ได้โอกาสนะมีโอกาสนะเข้ามาเล่นกีฬาในประเภทนี้ แล้วก็สำหรับสมาคมระดับชาติก็สามารถคัดเลือกนักกีฬาที่เราแข่งลีกนี่นะฮะมันเป็นตัวแทนทีมชาติต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ครับโอเค
<laughs>